สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อ่าวันนี้ก็พวกเราก็จะมาพรีเซนต์เรื่องการจ้างหย่าการคอเลาะอัลคอเลาะจากเว็บไออัลคอเลาะ
ใช่ใช่
ดอท คอม
ใช่ใช่ใช่
การจ้างหย่า การจ้างหย่าก็คือการที่สามีปลดปล่อยภรรยาของเขาให้พ้นจากพันธกรณีการแต่งงาน โดยมีทรัพย์สินเป็นข้อแลกเปลี่ยนที่ฝ่ายหญิงมอบแก่ฝ่ายชาย
ใช่แล้ว
ส่วนความหมายด้านภาษาการถอดออก เช่น ถอดเสื้อหรือถอนฟัน
ใช่แล้ว
ความหมายด้านวิชาการก็คือเป็นการแยกการแยกทางกันโดยการแลกเปลี่ยนที่สามีจะได้รับ
ใช่แล้ว
ส่วน
ข้อบัญญัตินะครับ
เอาขอบคุณจ้ะ
หากหากความรักได้จางหายไป
เช็คแค่
ความเกลียดชังได้เข้ามาแทนที่
โอ้โห
ปัญหาของสามีภรรยาได้เกิดขึ้น
อือหือ
อัลลอฮ์ได้มีแนวทางแก้ปัญหานี้
อืม
ถ้าปัญหาเกิดจากฝ่ายชายนะครับ
ครับ
ฝ่ายชายสามารถประกาศหย่าได้ทันที
ใช่แล้ว
แต่ถ้าปัญหาเกิดจากฝ่ายหญิง
อืม
ฝ่ายหญิงสามารถจ้างหย่าฝ่ายชายได้ โดยการให้ทรัพย์สินมากกว่าทรัพย์มากกว่าค่ามหัดหรือน้อยกว่าและเท่ากับค่ามหัดก็ได้ครับ
ใช่
ครับ
ที่สุด
ส่วนหลักฐานอ้างอิงจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวได้ตรัสว่า
ครับ
อัตตอลากุมารตานีฟะอิมซากุมบิมะอรูฟินเอาตัสรีฮุมบิอิสซานินวะลายะฮิลลุละกุมอันตะคุซูมิมมาอาตัยตุมูฮุนนะชัยอันอิลลาอิลลาอัยยะคอฟาอัลลายุกีมาฮุดูดัลลอฮิฟะอินฮุดูดัลลอฮิฟะอินคิฟตุมอัลลายุกีมาฮุดูดัลลอฮิฟะลายุนาฮะอะลัยฮิมาฟีฮัฟตะดัตบิฮิความหมายคือ
ครับการหย่านั้นมีสองครั้งแล้วมีการยับยั้งไว้ไม่หย่าขาดโดยชอบธรรมหรือไม่หรือไม่ก็ให้ปล่อยไปหย่าขาดนะครับเพราะด้วยการทำดีคือไม่ทารุณและและเอาเปรียบและไม่อนุญาตแก่พวกเจ้าในการที่พวกเจ้าจะเอาสิ่งหนึ่งสิ่งใดสิ่งที่พวกเจ้าให้ได้แก่พวกนางมรหัสหรือสินสอดนอกจากทั้งสองเกรงว่าจะไม่สามารถดำรงไว้ซึ่งขอบเขตของอัลลอฮ์ได้เท่านั้นจะหากพวกเจ้าเกรงว่าเขาทั้งสองจะไม่ดำรงไว้ซึ่งขอบเขตของอัลลอฮ์ไซก็ไม่มีบาปใครแก่เขาทั้งสองในสิ่งที่นางใช้มันไถ่ตัวนางอัลบะเกาะเราะห์อายะที่สองร้อยยี่สิบเก้าครับ
ครับแล้วก็รายงานจากอิบนุอับบาส
ครับรายงานจากอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุว่าแท้จริงภรรยาของซาบิลอิบนุกอสนะครับได้มาหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
และกล่าวว่าได้ท่านโอ้ท่านรอซูลฉันไม่ตำหนิอุปนิสัยและเรื่องศาสนาของเขาแต่ฉันไม่ชอบการปฏิบัติในการปฏิเสธในอิสลามหมายความว่าหากฉันยังอยู่กับเขาความไม่เชื่อฟังของฉันต่อสามีอาจจะทำให้ฉันตกอยู่ในสภาพที่ฉันปฏิเสธอิสลามได้ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้กล่าวว่า
อัตรุดดีนอะลัยฮิหะดีกะตะฮ์กอลัตนะอัมกอละรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอิกบาลิลหะดีกะตะวะตัลลิกฮาวะตัลลิกฮาตัตวะกอลวะตัลลิกฮาตัตลีกะ
เธอจะคืนสวนให้เขาหรือไม่ นางกล่าวว่า ฉันยินดีคืนให้เขา ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงบอกแก่ซาบิลว่า ท่านจงรับส่วนนั้นและประกาศหย่านางหนึ่งครั้ง รายงานโดยอัลบุคอรีเลขที่ ห้าสองเจ็ดสาม ครับ
โดยประโยชน์จากการจ้างหย่านี้คือ เพื่อปลดปล่อยตัวเองจากสามีโดยโดยจะมาคืนดีไม่ได้เว้นแต่จะยินยอมหรือแต่งงานใหม่และสินสอดใหม่
ก็สำหรับปัจจัยต่างๆที่อนุญาตให้ทำการจ้างหย่า หนึ่ง อนุญาตให้ทำการซื้อหย่าได้เมื่อภรรยาไม่พอใจสามีนางอันเนื่องมาจากสามีมีบุคลิกอย่างอยู่ร่วมกันไม่ดี หรืออุปนิสัยไม่ดี หรือมีหน้าตาและรูปร่างอัปลักษณ์ หรือเพราะกลัวมีบาปเนื่องจากไม่ให้สิทธิต่อสามี
อือฮึ อือฮึ
และมีสามีควรและสามีควรจะตอบรับข้อเรียกร้องของนางในการซื้อหย่าหากต้นเหตุนั้นเป็นที่อนุมัติ และสอง เมื่อภรรยาไม่พอใจสามีของนางอันเนื่องมาจากความบกพร่อง
ครับ
ของสามีในเรื่องศาสนา เช่นสามีไม่ทำการละหมาดหรือซ้ำซ้อน
Yes.
ซึ่งนาง
ซ้ำซ้อน
ซึ่งนางไม่สามารถที่จะตักเตือนเขาได้
ครับ
นางจำเป็นต้องหาทางที่เพื่อปลดปล่อยตัวเองออกมาจากเขา <laughs> มึงเขาเหี้ย